สวัสดีค่ะ วันนี้เขาพาน้องกรีนแมนมาด้วยนะคะมันเป็นตัวการ์ตูนในเรื่อง Toy Story นะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ามีน้องกรีนแมนในรูปแบบไหนบ้าง เริ่มจากชิ้นแรกเลยอะค่ะ เป็นแมสนะคะ 1ห่อมี3ชิ้นนะคะ อันนี้ 1 2 3 อันนี้เขาให้มา3ชิ้นนะ อันนี้เป็นรูปแบบทรงแบบ 3D นะ อันนี้เป็นแมสเด็กนะคะ ต่อไปเป็นกิฟหนีบกระดาษนะคะ มี2ขนาดนะคะ กิฟหนีบกระดาษมีขนาดใหญ่กับขนาดเล็กนะคะ เอาไว้หนีบกระดาษ อันนี้ นี่นะคะ อันนี้จะตัวใหญ่กว่า ส่วนอันนี้ก็คือกระเป๋าดินสอนั่นเองค่ะ นี่นะคะ เวลาใช้ก็แกะตรงนี้นะคะ ข้างในก็ใส่ของเข้าไปได้อย่างนี้นะคะ แกะได้2ด้านเลยค่ะอันนี้ อันนี้แกะได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูกัน อุ้ยแกะได้หมดทุกด้านเลยอะค่ะ เป็นแบบนี้นะ สรุปแล้วน้องเขาแกะได้หมดทุกด้านเลยค่ะ อันนี้ จริงๆเอาไว้ใส่แมสก็ได้นะคะ อันนี้ไว้ใส่แมส เอาไว้ใส่ดินสอ ใส่ปากกาดินสอ ใส่แมสแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ต่อไปเป็นพวงกุญแจค่ะ พวงกุญแจเป็นแบบนี้นะคะ พอเห็นไหมคะ เป็นแบบว่าอันนี้ดีมากเลยค่ะ ชอบ คือเวลาเราหากุญแจค่ะ จะหาสะดวกมากเลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้เขาจะเป็นตัวกิฟเนาะ เอาไว้หนีบกับตรงกระเป๋าด้านในหรือด้านนอกก็ได้ค่ะ เอาไว้หนีบแล้วก็อันนี้เราก็ไว้ห้อยกุญแจนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะ ดีไซน์เขาน่ารักมากเลยอ่ะ อันเนี้ย คือแบบ สะดวกค่ะ มีความรู้สึกว่าเขาสะดวกมาก นี่ข้างในนะคะ ตรงนี้เขาก็คือกิฟนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ เป็นกิฟนะคะ เป็นกิฟหนีบกับกระเป๋าด้านบนนะคะ และส่วนด้านล่างเราก็ใส่กุญแจนะคะ เวลาเราจะหากุญแจทีนี้ก็สะดวกสบายแล้วค่ะ เพราะว่าเราหนีบไว้ข้างบนเนาะ เนี่ยค่ะ ตามรูปเลยค่ะ เราหนีบไว้ข้างบนแบบนี้ค่ะ เขาเป็นพลาสติกนะคะ นี่นะ น่ารัก อันสุดท้ายแล้ว อันนี้เป็นกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าแบบมีซิป เอาไว้ใส่อะไรได้หลายอย่างมากเลย เพราะว่าน้องเขาจุมากเลยนะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าพลาสติกนะคะ อันนี้ น้องเขาจุมากเลยอะค่ะ เอาไว้ใส่พวกครีมพวกจัดระเบียบกระเป๋านู่นนี่นั่นได้หลายอย่างมากเลยค่ะ อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ น้องเขาหนาและจุมากเลย นะคะ หมดแล้ววันนี้หมดเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยววันไหนมีอะไรใหม่ๆอีกจะมาแชร์กันอีกนะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย